ตอนที่แล้ว พ้นกลับเลยฮะแค่นี้ละ ฉันสูงกว่า ไอ้นัท หึ ไหนเพื่อนฉันมาแล้ว มีเพื่อนเหรอ อ้า เอ๊ะ ไม่ได้การแล้ว <laughs> พ้นกินปากมรณะ ว้า
เฮ้ย
ชื่อ นี่คือทั้งหมดที่ผมทำมา
ตัวน้ำจิ้ม
อย่าโยกโยกโยก
โอ้ว่าก็ตัวเอง
คุยคุย
คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับ
เฮ้ยดังเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว เฮ้ยดังเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว ทำน้ำร้อนพอ นี่มันหมู นี่ไฟนี่ร้อนเลยดิ นี่
อ่ะอยู่ในนู้น เนี่ย เนี่ยทุกเรื่องเลย
ไม่มีหมูสิ
อ่ะกูนั่งเลย